แต่มาเนี่ยว่าเลขแต่มันสองเทีย
อ่า
ไปสองร้อย
อ้าวเตรียมตัวกรวดน้ำรับพร เจ้า วันเสาร์ที่ ที่สิบหก เดือน เดือน
มีนาคมค่ะ
เออเบิดเมื่อละ เดือนมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันขึ้นเจ็ดค่ำเด้อมื้ออื่นวันพระ
เลขที่ออก
ยัง ว่าท่านออก เมื่อนี้เมื่อนี้เจ็ดค่ำ เดือนสี่ปีมะโรง ตั้งใจตรวจน้ำรับพร ปรารถนาความสุขความเจริญอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีไม่แห้ง ส่วนโศกหมานหมานไผหมานมัน ผู้ใดดวงดีซื้อก็ถือผู้ใดดวงบ่ดีเขาก็กินมิเท่านั้นละ อาศัยดวง ดวงก็คือบุญบารมี คนดีบ่ บ้าบ่ปวงบ่ดวงอ่ะ ยะถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง อิวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนระโสยะธามะเน โชติระโส ยะธา วิวัฒนตุสัพพะโร โค เวนัส ตุมาเตภวันวันตรายโย สุขี ที ภวะอภิวันทนาสีเลสเน จังวน ปัจจายโน จัตตารโอ ธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ
เนวะทวายนะมั
ทายนามันธนายนาวิปุสนายา ยาวาเทวาอิมาสกายสาธิติยายาปนายา วิหิงสุปารติยาพระมจาริยานุคหายา
อิติปุรา
นันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภเวสติอนวัจตาจะมาสุวิหารโรจาติ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวะ พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันตทานิมยังปันเต อาวุธามังคังอุจิตามยัง ข้าตุกะ
ยาสถานิตุมหิกรังมัญญทาง